สวัสดีค่ะทุกท่าน เดี๋ยววันนี้จะพาทุกท่านมาดู นี่นะคะ ผักหนามค่ะ ผักหนามป่าค่ะ ซึ่งเมื่อก่อนจะอยู่ในป่าตามป่า นี่นะคะ ตามป่าตามเขาค่ะ สมัยก่อน นี่ค่ะ ใบจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ต้น ลำต้นเขาจะเป็นหนามนะคะ นี่ค่ะ เอาเอาน้องชายเขาเอามาปลูกไว้ค่ะนี่ เรายังไม่แต่ว่าก็ไม่ได้ดูแลอะไรมากเลยค่ะ เพราะเขาจะปกติแล้วเขาจะอยู่ธรรมชาติ นี่ค่ะ คือสมัยก่อนเนี่ยเขาเขา ไปเก็บที่ป่ามาค่ะ นี่นะคะเขาก็จะได้แบบ นี่นะคะ นี่ก็ค่ะจะจะเดี๋ยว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 ค่อยดูลำต้นเนาะ นี่ค่ะน้องเป็น นี่ค่ะมันจะมันจะขยายมาเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวค่อยขยับขยายไปที่อื่นนะคะ เพราะว่าที่นี่มันจะแคบ นะคะ นี่ค่ะต้นต้นเขาจะใบเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นกระชายค่ะ เอาเอากระชายเอาหัวมาทิ้งมันก็เลยขึ้นค่ะไม่ได้ปลูก อ่ะพอดีมามาทิ้งไว้ตรงเนี้ย มันก็เลยขึ้นเลยค่ะเดี๋ยวนั้น นี่ค่ะจะมีจะมีเยอะอยู่ค่ะ มุมนี้ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูยอดนะคะ ยอดอ่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยขยับขยายไปไว้ที่อื่นค่ะ เพราะตรงนี้มันจะแคบนี่ค่ะจะให้ดูใบอ่อนของเขานะคะนี่ เห็นไหมคะ ลักษณะต้นของเขานะคะจะเป็น นี่ค่ะจะเป็น จะเป็นหนามเนาะ นี่ค่ะเขาเรียกผักหนามป่าค่ะ นี่ค่ะใบของเขา ซึ่งต่างจังหวัดก็จะชอบกินนะคะชอบ นี่ค่ะ แต่ทุกวันนี้ก็จะหายากนะคะ เพราะว่าเขาจะสูญพันธุ์หน่อยค่ะนี่ นี่ค่ะลำต้นเขาจะอ่อนๆค่ะ ต้นเล็กต้นใหญ่ตาม ตามสภาพเนาะ นี่ค่ะจะเยอะจะเยอะเลยนี่นี่แหละค่ะลำต้นเขาจะเขาเขาเขาจะเป็นลักษณะนี้เนาะจะเป็นน้ำหนามแบบนี้นะ นี่ค่ะ ใบอ่อนของเขาค่ะยอดอ่อนของเขา เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะต้นเขาก็จะลงมาประมาณนี้ นี่ค่ะ กำลังทำแปลง ย้ายเขาออกไปอยู่ค่ะตรงเนี้ย นี่ค่ะแต่ประมาณนี้ ไม่รู้ว่าที่อื่นนะคะเขาเรียกผักอะไรนะคะ แต่รสชาติเขาจะออก ออกจะออกมันจะมี เฝื่อนๆนิดๆค่ะ มันจะออกเฝื่อนๆนิดๆนี่นะคะก็มีเยอะอยู่ค่ะมีเยอะอยู่ เดี๋ยวค่อยขยายพันธุ์กันนะคะนี่เขาขยายพันธุ์ไป นี่นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ